รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณหมอใส่สีนี้ขึ้นนะคะนี่
หอม คุณแนนก็สวยวันเนี้ย
แนนก็แอบตามๆคุณหมอนะคะ มีคนชอบบอกว่าชอบดูรายการเราเพราะจะดูเสื้อผ้าหน้าผมเราด้วย
โอ้ผมว่าสำคัญเนาะ
เนาะไม่รู้วันนี้เขาจะ enjoy หรือเปล่าเราเข้ารายการดีกว่าคุณหมอคะอ่ะสวัสดีค่ะ
เออ enjoy <laughs> โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ รายการที่ตั้งใจนำสาระน่ารู้ในการดูแลสุขภาพและความสวยความงาม มาย่อยเล่าให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆจะได้เอาไปใช้กันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันก่อนเข้ารายการนะว่า
อืม
เราก็ตั้งใจพิถีพิถันในการเลือกเสื้อผ้าให้คุณผู้ชมใช่เป็นตัวอย่างที่ดีว่าเราต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณหมอ
<laughs> ทุกอย่าง ใช่ค่ะ
เนาะ
ทั้งสุขภาพทั้งความงาม
วันนี้เหมาะมากที่เราจะมาขอเคล็ดลับคุณหมอว่าทำยังไงถึงดูเด็กหุ่นเป๊ะตลอดเวลา
เราต้องมีวิธีเพิ่มคอลลาเจน <laughs> โอเค
นี่ไง นี่ไง จริงหรือเปล่าคะคุณหมอที่เขาบอกว่าพอเราอายุเยอะขึ้นร่างกายเราสร้างคอลลาเจนน้อยลงแต่มันช่วยเสริมช่วยเติมได้เหรอคะคุณหมอ
น้อยลงใช่ใช่ใช่ ช่วยได้
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ
อืม
รายการเราวันนี้จะคุยกันเรื่องของการเจาะลึกคอลลาเจน
คอลลาเจ น
อ่ะจะเป็นเรื่องอะไรมาติดตามกันละกันค่ะมาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยในแต่ละสัปดาห์ค่ะ คุณหมอจะหาเรื่องมาเล่าให้เราฟังกันนะคะ อย่างวันนี้คุณหมอจะพาเราไปเจาะลึกเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
เจาะลึกคอลลาเจนแนนคนไข้ชอบเหลือเกิน
<laughs> นั่นสิคะ
เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าคอลลาเจนช่วยให้ผิวกระจ่างใส
และดูเด็ก
และดูเด็กอ่าแล้วก็ผิวพรรณกระชับเต่งตึงไม่เหี่ยวย่นคอลลาเจนเนี่ยคุณแนนสิ่งที่คนไม่รู้นะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งมันไม่ได้ช่วยเฉพาะเรื่องผิวนะแต่ว่าคอลลาเจนที่สำคัญนะมันเสริมสร้างซ่อมแซมพวกกระดูกอ่อน
อ่า ค่ะ ข้อตรงข้อต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ข้อใช่ใช่อันนี้คือจริงๆแล้วข้อสำคัญของคุณแนนเราหัวเราะทำไม
หัวเราะเพราะว่า รู้ตอนเราอายุเยอะๆคุณหมอ
อ๋อ โอเคโอเคนั่งสมาธิแบบโอ้โหลำบากมาก
สิบ อายจนเดินจงกรมนั่นแหละคุณหมอ
อืม
เสียงเงียบๆแล้วข้อต่อลั่นนะคุณหมอ
<laughs> ใช่
ไม่กล้าไปวัดอะอายเขารู้เลยว่าแก่
นั่นไงคุณแนนเพราะฉะนั้นเราต้องกินคอลลาเจนแต่
ค่ะ
ประเภทของคอลลาเจนที่เรารับประทานจากอาหารเสริมมันไม่ได้เหมือนกันทุกยี่ห้อไม่ได้เหมือนกันนะ
เข้าใจ
แล้วไม่ใช่ว่าทุกคอลลาเจนเนี่ยกินเข้าไปแล้วเราได้ประโยชน์
ทุก อันนี้แหละสำคัญ
อืมสำคัญ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่ารายการเราไม่มีขายคอลลาเจนนะ แต่อยากให้ดูจริงๆ เพราะตอนนี้ถ้าเราเปิดไปช่องขายของเราจะเห็นว่า
ใช่
โอ้โหทุกยี่ห้อ
เยอะมาก
เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าจริงๆแล้วคอลลาเจนคืออะไรคะคุณหมอคะ
อืม คุณรู้ไหมว่าในส่วนประกอบของร่างกายเราคอลลาเจนมีเยอะมาก
ค่ะ
หนึ่งในสามส่วนของโปรตีนทั้งหมดของร่างกายเราเนี่ยเป็นส่วนประกอบโครงสร้างของคอลลาเจนที่เป็นพวกผิวพวกกระดูกอ่อนพวกหลอดเลือด
ค่ะ
อันนั้นก็คือคอลลาเจนคราวนี้คนก็จะเอ๊ะคอลลาเจนมันคืออะไรล่ะคอลลาเจนคือเส้นใยโปรตีนแบบหนึ่งมันทำหน้าที่ในการเกาะยึดพวกส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกาวแล้วก็มันเป็นส่วนประกอบหลักของผิวหนัง
อื
แต่ว่ามันไม่ได้อยู่เฉพาะแค่ผิวอย่างเดียว
ม ค่ะ
ขน
ค่ะ
ผม
อ๋อ
กระดูกอ่อนข้อต่อหลอดเลือดกล้ามเนื้อ
ค่ะ ค่ะ ทุกส่วนเลยอ่ะ
เนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายมันต้องมีคอลลาเจนหมดที่สำคัญร่างกายมนุษย์เนี่ยสร้างได้เองตามธรรมชาติใช่นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ได้รับจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปอย่างเช่นกลุ่มพวกอาหารโปรตีนทั้งหลายไม่ว่าจะโปรตีนจากเนื้อสัตว์จากพืชก็มีนะคะหรือจากนมก็ได้ย่อยสลายตัวปุ๊บก็จะกลายเป็นเส้นใยโปรตีนหรือเส้นใยคอลลาเจน
มีคอลลาเจน อ่า ธรรมชาติค่ะ ค่ะ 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 อืม
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันมีหน้าที่สำคัญเลยเพราะว่ามันทำหน้าที่ทำให้เกิดความยืดหยุ่นของอวัยวะภายในต่างๆของร่างกาย
ค่ะ อืม
ถ้าไปอยู่ที่ผิวมันก็ทำให้ผิวยืดหยุ่น
เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล
เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลชุ่มชื้นอ่าแล้วก็ตึงกระชับ
ชุ่มชื้น ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าไปอยู่ที่กระดูกอ่อนมันก็ทำให้เกิดความแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดความยืดหยุ่น
อื
แต่ปัญหาคือเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ย
ม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเป็นต้นไป
คอลลาเจนน้อยลง
คอลลาเจนมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ
อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนที่เราเห็นกันเนอะว่าพอร่างกายมันสร้างน้อยลงหลัง ยี่สิบห้า เป็นต้นไป คนก็เลยสรรหาสารพัดวิธีที่จะเติมคอลลาเจนเข้าไป แล้วก็จะเห็นเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายประเภท
ต้องให้คุณหมอเล่าให้ฟัง
คอลลาเจนเนี่ยจริงๆแล้วมีมากกว่า สิบแปด ชนิดต้องบอกว่าคอลลาเจนที่เราส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยกันดีอย่างพบมากถึง
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคอลลาเจนทั้งหมดในร่างกายส่วนใหญ่จะเป็น
ค่ะ
type หนึ่ง
type หนึ่ง
อ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพวกกลุ่มเนื้อเยื่อเกี่ยวพันทั้งหลายอย่างผิวหนังอะไรเงี้ยคือกลุ่มเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับอีกประเภทหนึ่งที่มีการรับประทานคอลลาเจนกันเยอะก็คือคอลลาเจนประเภทที่สอง
type ทู ที่โฆษณากันเยอะๆข้อต่อ
อ่า type ทู ซึ่งพวกนี้มันจะใช้พวกข้อต่อหมอนรองกระดูกซึ่งจะทำหน้าที่ในการทำให้เหมือนกับแข็งแรงใช้ในการเคลื่อนไหว
อืม ค่ะ ลดการเสียดทานอ่า
ช่วยในการแอบสอบน้ำหนักใช่ ลดพวกแรงเสียดทานทั้งหลายลดปัญหาข้อเสื่อมข้ออักเสบข้อเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
อ่าไอตัวนี้จะช่วยคอลลาเจน type สอง
อ่า
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นคอลลาเจน type สามไอ้กลุ่มนี้ก็จะพบในกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือดเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเหมือนกันนะคะส่วน type สี่
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
อันนี้ก็จะไปเจอในกลุ่มพวกที่ไปอยู่รอบๆพวกอวัยวะต่างๆเช่นไต
ค่ะ
นะคะหรือว่าลูกตา อันนี้จะเห็นว่าคอลลาเจนเขาจะเป็นคนละประเภท
ค่ะ
หน้าที่เขาจะมีความสำคัญที่ต่างๆกัน
อืม แนนเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านต้องมีคำถามเหมือนแนนว่า
อ่า
อะ แล้วเราต้องกินแบบไหนถึงจะได้ประโยชน์ล่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องกินแล้วเนี่ยให้มันสามารถดูดซึมได้
ค่ะ สำคัญตรงนี้
ใช่ เพราะจะบอกว่าคอลลาเจนที่สามารถดูดซึมได้จริงๆแล้วต้องเป็นคอลลาเจนที่เขาผ่านกระบวนการย่อยมาแล้ว
อืม
บางส่วนซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
จนเป็นโมเลกุลที่มีขนาดเล็ก ยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งดูดซึมดีเท่านั้น
อ๋อ ดูดซึมได้ดี อื
ซึ่งไอ้กระบวนการนี้เขาเรียกว่า
ม
hydrolyze คอลลาเจนซึ่งตัวที่เขานำมาใช้จริงๆมาได้จากหลายแหล่ง ขึ้นอยู่กับแหล่งของมันอะแหล่งโปรตีนมาจากทั้งพืชทั้งสัตว์นะ แต่ว่าตัวที่มีการนำมาใช้ก็จะมีอย่างเช่นมาจากปลาน้ำทะเลลึกอย่างเงี้ย
อ่า
ความสำคัญของมันเนี่ยอยู่ที่ขนาดของโมเลกุล
อืม
ต้องเล็กมากๆ
ค่ะยิ่งเล็กยิ่งดีจะได้ดูดซึมไปใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
อืม ใช่ใช่ไม่งั้นถ้าเป็นคอลลาเจนทั่วไปมันอาจจะไม่ได้ดูดซึม ซึ่งเราก็จะเสียเงินเปล่า
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าอีกฟอร์มหนึ่งที่เขามีการใช้คือฟอร์มที่เป็นน้ำ
ค่ะ
hydrolyzed คอลลาเจนในฟอร์มที่เป็นน้ำเวลาที่กินเข้าไปเนี่ยคือไม่ใช่กลืนไปเลย เขาจะต้องมีการกลั้ว
ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆอมใต้ลิ้นน่ะนะคือให้มันอยู่ตรงเยื่อบุ
ค่ะ อา
เพราะว่าตรงเยื่อบุเนี่ยมันจะมีการดูดซึมได้ดี
ค่ะ
โมเลกุลต้องเล็ก และถ้าเป็นน้ำเนี่ยจะดีมาก จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นซองนะคะ
ค่ะ อ๋อ
หรือว่าเป็นฟอร์มที่เป็นน้ำมาเลย
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราจะต้องให้มันผ่านทางเยื่อบุเพื่อจะทำให้การดูดซึมเยอะขึ้น
อื
แต่ว่าจริงๆเนี่ยเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะอีคอลลาเจนแบบนี้นะเนี่ยรู้ไหมว่าฟิลเลอร์สมัยก่อนเนี่ยมันคือฟิลเลอร์ที่มาจากคอลลาเจน
ม ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
ใช่คอลลาเจนจากวัว
อ๋อ
ทำได้เหมือนฟิลเลอร์ที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน แต่ว่าเนื่องจากว่ามันทำมาจากวัวเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะแพ้
ค่ะ อืม
เขาก็เลยต้องมีการทำ skin test ก่อนทำการรักษา
อื
แล้วก็มันอยู่ไม่นานนะก็คือมีโอกาสแพ้เยอะก็เลยลดความนิยมไป
ม ค่ะ ค่ะ
ต่อมานะก็คือเป็นตัวที่เอาคอลลาเจนมาใช้ในการช่วยการหายของแผล
อ
แผลืที่เรื้อรัง
ม
แผลไหม้นะแผล burn อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มพวกการเอาผิวหนังมาแปะ การใช้การทำแผลด้วยคอลลาเจนเนี่ย
ค่ะ
นับว่าเป็นนวัตกรรมที่ช่วยทำให้แผลมันหายเร็วขึ้น
อื
เพราะมันจะเหมือนกับเป็นตัว
ม
support การเจริญของเซลล์ใหม่ เซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นมันก็จะไปเจริญรอบๆไอตัวคอลลาเจนอันนี้
ค่ะ
นะคะมันก็ทำให้การหายของแผลดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
หรือบางทีเนี่ยเราจะใช้พวกคอลลาเจน tissue graft ในกลุ่มของคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือด ต้องทำหลอดเลือดใหม่ เขาก็จะใช้พวกคอลลาเจนเหล่านี้มามาทำคล้ายๆกับทำเป็นหลอดเลือด
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการเอาคอลลาเจนที่เรารับประทานนี่แหละ เอามาใช้ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นคนไข้ข้อเสื่อม
อืม
ลดอาการปวดของพวกข้อต่างๆ
ค่ะ
ต้องบอกว่าคอลลาเจนที่เอามาใช้อะโดยการรับประทานต้องมั่นใจว่าเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันดูดซึมได้จริงๆอืม
ดูดซึมไปใช้งานได้จริง แล้วก็ปลอดภัยกับร่างกายด้วยนะคะอ่ะรู้จักไปแล้วคอลลาเจนคืออะไรมีประโยชน์แบบไหนช่วงหน้าอันนี้พลาดไม่ได้
แล้วก็ปลอดภัยกับร่างกายใช่
เรื่องของความสวยความงามล่ะคะ ประโยชน์มันคืออะไร
อื
และที่สำคัญคือเราจะเหนี่ยวรั้งดึงเข้าไว้
ม
<laughs> รักษาคอลลาเจนให้อยู่กับเราให้นานที่สุดด้วยวิธีอะไร ช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อค่ะ
ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่สองสนับสนุนโดยออติซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง กลับมาเจาะลึกเรื่องคอลลาเจนกันต่อในช่วงที่สองของหมอชวนคุยนะคะช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยออติซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่า
ดูแลรูปร่างค่ะ
ง ควบคุมน้ำหนักให้ดีมันจะได้สะท้อนว่าเราเป็นคนรักสุขภาพแล้วก็สุขภาพดีห่างไกลโรคด้วยนะคะให้ออติซินช่วยดูแลส่วนตอนนี้เรากลับมาเจาะลึกคอลลาเจนกันต่อคุณหมอคะเมื่อกี้เราทราบแล้วว่าประโยชน์หลากหลายมากมายจริงๆทั้งเรื่องความสวยความงามแล้วก็สุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม อืม ใช่ โอ้ยแน่นอนคุณแนนเพราะมันเป็นส่วนประกอบของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอืม
นี่ไงคุณประโยชน์นี้คิดว่าสิบนิ้วไม่น่าพอไล่ไปเลยดีกว่าว่ามันช่วยอะไรบ้างคะ
อืม อ๋อถ้าพูดถึงเรื่องผิวเนี่ยแน่นอนใช่ไหมมันก็จะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของทำให้เกิดความชุ่มชื้นกับทำให้ผิวหนังมันดูเต่งตึงขึ้น
อ่า ค่ะ
ซึ่งจริงเนี่ยเขามีการทดสอบมีการทดลองในอาหารเสริมที่มีคุณภาพสูงคุณภาพดีเนี่ยเขามีการศึกษามาเรื่อยๆนะคุณแนนถ้าเอามาเปรียบเทียบคอลลาเจน supplement นะคอลลาเจนอาหารเสริมเปรียบเทียบกับยาหลอกแต่ว่าต้องทานไประยะหนึ่งประมาณสัก สองถึงสาม เดือนเนี่ย
ค่ะ
มี study อยู่หลาย study เลยที่เขาพบว่ามันช่วย ในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิว
อืม อืม
ช่วยในเรื่องของความเต่งตึงของผิว
ค่ะ
เราอาจจะรับประทานคอลลาเจนพวกนี้ควบคู่ไปกับการทำเลเซอร์การทำนู่นนี่นั่นเพื่อจะช่วยทำให้เซลล์ผิวมันมีการเจริญดีขึ้นนะคะนอกจากนี้แล้วอ่ะตอนต้นรายการที่เราพูดว่ามันช่วยเรื่องของการหายของแผลซึ่งมันก็มี study เหมือนกันเร็วๆนี่เองประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยซึ่งเขาพบว่าถ้าสมมุติเรารับประทานเข้าไปมันช่วยในการหายของแผล แล้วก็ช่วยลดปัญหาของความเสื่อมของผิวหรือ skin aging นะคะได้ แล้วก็ยังสามารถช่วยในเรื่องของการทำให้กระดูกเนี่ยมันมีความหนาแน่นดีขึ้นนะอันนี้ก็สามารถช่วยได้หรือช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อมันมีการศึกษาอีกเหมือนกันว่าลองเปรียบเทียบคนกินคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจนโมเลกุลเล็ก กับเวย์โปรตีนนะแล้วก็ให้คนไข้ในเอ็กซ์ไซส์เขาพบว่ากลุ่มคนที่กินคอลลาเจนนะโมเลกุลเล็กจะดีกว่านิดนึงนะก็คือทำให้เราสามารถที่จะดูแลหรือ
ค่ะ
maintain รักษาไอ้มวลกล้ามเนื้อได้ดีกว่าถ้าเรารับประทานคอลลาเจนโมเลกุลเล็กเข้าไปแล้วมันยังช่วยอย่างที่บอกว่าตัว support แรงมันดีกระดูกอ่อนดีเพราะฉะนั้นอาการเจ็บของข้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะดีขึ้นอาการเสื่อม
อืม ก็จะช้าลง
ของใช่อาการเสื่อมก็จะช้าลง
ค่ะ
อันนี้เป็นอันที่หมอว่าน่าสนใจมากก็คือเรื่องของหัวใจเขามี study อาหารเสริมของญี่ปุ่นยี่ห้อหนึ่งซึ่งเขาพบว่าตัวคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจนโมเลกุลเล็กเนี่ย
ค่ะ
รับประทานนานนานไม่ต่ำกว่าหกเดือน
ค่ะ อืม
มันสามารถจะช่วยลดคอเลสเตอรอล
อ๋อ
แล้วก็ช่วยลดการแข็งตัวของหลอดเลือดได้
ค่ะ
เรากำลังพูดถึงคอลลาเจนโมเลกุลเล็กนะที่ดูดซึมได้
ค่ะ
แล้วก็มีการศึกษาช่วยเรื่องผิวหนัง
ค่ะ
ช่วยเรื่องผมช่วยเรื่องเล็บ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันช่วยเรื่องระบบ เยื่อบุในลำไส้
อ๋อ
มันช่วยเรื่องสมองนะคะแล้วก็จริงๆแล้วมันมีคนเคลมว่ามันช่วยเรื่องอารมณ์ซึ่งจริงๆไม่แปลกใจเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าระบบย่อยทำงานดีเยื่อบุมีการซ่อมแซมนั่นหมายความว่าสมองอารมณ์ซึ่งมันคู่กันอยู่แล้วมันก็จะไปได้ดีขึ้นใช่
อ่า ค่ะ ค่ะ ดีไปด้วยอืม
เมื่อนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะใช้รักษาพวกโรคไส้รั่วรักษาได้คือพอมันไปทำให้เยื่อบุมันแข็งแรงขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันก็ดีหมดเพราะว่ามันก็จะไม่มีการส่งผ่านของสารไม่ดีเข้าไปกระตุ้นภูมิต้านทานนั้นก็จะมีเคลมว่าเอ้ยมันช่วยในเรื่องของภูมิต้านทาน
ค่ะพอฟังแบบเนี้ยทุกคนก็อยากแบบมีคอลลาเจน
อืม
<laughs> คืออยากให้มันอยู่กับเรานานที่สุด
ใช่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 
คือถ้าซื้อมันไม่รู้หรอกว่าตัวไหนดีไม่ดีดูดซึมไหมได้ประโยชน์ไหมอันนี้มันพิสูจไม่ได้
ใช่ ถูก ใช่ ใช
แต่ถ้าเกิดร่างกายเรามีของเราเองเราอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆที่สุดได้ยังไงบ้างคะ
่ อืม คือจริงๆต้องบอกว่าตัวทำลายคอลลาเจนเนี่ยอาหารหวานอาหารอักเสบทั้งหลายมันไปทำให้เกิดกระบวนการเคมีของร่างกายซึ่งมันทำให้เกิดการทำลาย
อืม
โมเลกุลของคอลลาเจนเพราะฉะนั้นคนที่ทานอาหารหวานมากๆเนี่ยในกลุ่มพวกนี้เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยหมดไม่ว่าจะผมไม่ว่าจะผิวหนังเหี่ยวย่นผิวย้อยกว่าอายุ
ค่ะ
นะเล็บก็จะไม่แข็งแรงผมก็จะไม่เงางาม
งดหวานค่ะอันดับแรก
งดหวานนะใช่
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็จะเป็นกลุ่มคนที่สูบบุหรี่แนน
อ่า
แล้วมันเป็นสาเหตุหลักเลยทำไมหลอดเลือดมันถึงไปพังเพราะว่ามันไปทำลายคอลลาเจนอิลาสติน
ค่ะ อ่า
นอกจากนี้ก็ยังมีตัวทำลายคอลลาเจนที่หมอพูดตลอดเวลาคือแสงแดด
อ
แสืง ยูวี
ม
เนี่ยคุณแนนมันทำให้มีการทำลายของคอลลาเจนมีคอลลาเจนแตกหักนอกจากนี้แล้วมีอะไรอีกก็คือการควบคุมเกี่ยวกับความเครียด
อ่า
ตัวความเครียดเนี่ยมันมีการทำลายคอลลาเจนผ่านทาง stress hormone นี่เองคอร์ติซอล
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าอ่ะมันมีวิธีช่วยอย่างอื่นอีกไหมที่ช่วยทำให้คอลลาเจนมันมีการสร้างมากขึ้นหรือทำลายน้อยลงแล้วก็ต้องรับประทานอาหารที่มันดีๆเมื่อกี้เราลดการทำลายแล้วเราก็ต้องหาวิธีที่ทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างคอลลาเจนมากขึ้นถ้าเกิดเราไม่อยากไปเสียตังค์ซื้อคอลลาเจนโมเลกุลเล็กจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเราก็ไปทานอาหารที่ช่วยในการสร้างคอลลาเจนอย่างเช่นกลุ่มพวกโปรลีนซึ่งอยู่ในไข่ขาวอยู่ในเนื้อสัตว์อยู่ในชีส
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
อยู่ในนมถั่วเหลืองอยู่ในถั่วเหลืองอยู่ในกะหล่ำอะไรเงี้ยเบอร์รี่ทั้งหลาย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะเบอร์รี่ทั้งหลายก็จะมีสารพวกแอนโทไซยานิน
ค่ะ
ซึ่งตัวพวกนี้ก็ช่วยหรือวิตามินซีหรือพวกสตรอเบอรี่บรอกโคลีนะคะหรือกลุ่มพวกทองแดง copper นะคะซึ่งก็จะอยู่ในกลุ่มพวกอาหารทะเลหรือว่าในกลุ่มของพวกถั่วหรือว่าเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มวิตามิน
ค่ะ
เอ อีกนะก็จะมีอยู่ในพวกอาหารที่เป็นอาหารสีๆทั้งหลายกลุ่มของเบต้าแคโรทีนเช่นพวกมะละกอแครอทอันนี้กลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในการเพิ่มสารอาหารที่เอาไปสร้างคอลลาเจนอืม
ค่ะ ค่ะโอ้โหนี่วิธีดูแลตัวเองครบเลยนะคะก็เลือกรับประทานอย่างที่คุณหมอบอกนะคะแล้วก็เลี่ยงน้ำตาลเเลี่ยงแสงแดด
อืม
งดบุหรี
อย่าสูบบุหรี่อ่า
งดเครียดเลี่ยงเครียดนะคะก็จะได้ให้น้องคอลลาเจนอยู่กับเราไปนานแสนนานนะคะวันนี้เจาะลึกครบทุกองศาอ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณหมอจะชวนพวกเราคุยเรื่องอะไรรับรองสนุกได้ความรู้แบบนี้ทุกตอนแน่นอน
ลดเครียด อืม อื ม <laughs> ค่ะ
กลับมาติดตามกันได้รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดสดๆ ก็วันอาทิตย์บ่ายโมงตรงทางเนชั่นทีวีแบบนี้
ใช
หรือจะดูย้อนหลังผ่านทาง
่
YouTube Channel search ชื่อรายการได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ มีหลายตอนมากมายดูให้จุใจเลยค่ะ
ใช่แล้ว นะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณหมอและแนนลาไปก่อนนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ